สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ให้ดู ถังดับเพลิง PCP นะครับ ถังดับเพลิงของแท้เลยนะครับ อันนี้ลองสูบลมไปที่150นะครับ อันนี้ใช้จุ๊บมอไซค์นะครับ ถอดเสานอก อันนี้ ลองดูนะครับว่ามันจะรั่วจะอะไรไหม เดี๋ยวต้องเปลี่ยนพวก ไกพวกคอนกระแทกใหม่อยู่แล้วครับ อันนี้แค่ลองทดลองครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะรั่วอะไรไหม นี่นะครับไม่รั่วนะครับ เดี๋ยวมาลองลั่นไกกันดูครับ เสียงหนักแน่นนะครับ เดี๋ยวพอ ทำด้ามทำอะไรใส่เสร็จพร้อมยิงเดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถังดับเพลิง PCP ขอบคุณครับ